มาละเจ้าวันนี้ก็มาตามนัดแล้วเนาะ วันนี้แมวก็จะเอาสองตัวบนนะเจ้าสองตัวมาตัวนะเจ้านี่ก็คือวันนี้เราจะมานำเสนอสองสูตรตัวกันนะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้า เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องแมวฟินแลนด์ Chanel กูผู้กูคนนะเจ้าแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะเจ้าที่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกแมวว่าบอกคือแมวอู้เจ้าหนาเจ้านะเจ้าแต่ว่าแมวแบบคนเหนือนะเจ้าก็ค่อนข้างที่จะยากที่เขาจะ เขาจะบอกอู้อันเจ้านะเจ้า โอ้ยเนาะกูคำแมวก็มีแต่เจ้าอยู่นี่แหละถ้าอ่าก็ขอบคุณนะเจ้าที่มาบอกให้หูกันเนาะ จะพยายามบอกอู้เจ้าแล้วนะ เอ๊ะมันก็ยากคือกันนะเจ้ามันก็เป็นในเพราะว่าส่วนตัวแมวเองแล้วแมวอู้อย่างอี้นะเจ้ามันก็เลยค่อนข้างยากที่จะบ่ฮื้ออู้อ่าในอย่างอันนะเจ้า นะสุดท้ายมาก็ลงอย่างอี้อยู่ดีนะเจ้า เดี๋ยวเขามาต่อเขามาอันตัวตัวเลขกันต่อเลยนะเจ้า ว่าเขาจะใจลักใดนะเจ้าลักใดสุดใดมาคำนวณนะเจ้า คลิปในวิดีโอนี้นะเจ้า เป็นแค่แนวทางในการซ้อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่ออันนะเจ้าบ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ก็จงใจวิจารณญาณในการรับชมตัวนะเจ้าคนไหนที่ชอบก็ ก็ติดตามแมวมานะเจ้าเดี๋ยวเขามาพอนะเจ้าว่าเขาจะได้เลขใดนะเจ้า เอฟ ซี ก็บอกฮืออู้เจ้ามีแมวก็ พยายามอยู่นะเจ้าสูตรนี้ก็เดินมาตึงหมดก็คือ อ่าเจ็ดงวดนะเจ้าต่อไปเขาก็จะไปต่อเป็นงวดที่แปดว่ายังจะมีลักใดมาให้เขาได้หันอยู่นะเจ้าสองตัวบน สองตัวมาตัวนะเจ้า นี่ก็คือจะเป็น อี พี ที่เจ็ดเนาะสูตรแรกนะเจ้าเขาก็จะใจลักหมื่นนะเจ้าลักหมื่นหนึ่งครั้ง ลักสิบล่างนะเจ้าบวกกันสองครั้งลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งบวกห้าคงที่นะเจ้า สี่สามสิบสองนะเจ้า สิบสองบวกสามเป็นสิบห้าสิบห้าบวกสาม สิบแปดสิบแปดบวกห้า เป็นเสาสามนะเจ้าเขาก็ได้เลขสามนะเจ้าสามเขาบวกหกนะเจ้าก็เป็นเก้านะเจ้า ต่อมาออกหกศูนย์สาม เลขสามเข้ามานะเจ้า ต่อมาเขาก็จะใจลักหมื่นหนึ่งครั้งนะเจ้าลักสิบล่างสองครั้งลักหน่วยล่างสองครั้งห้าคงที่นะเจ้า เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะเจ้าห้าบวกสี่ก็เป็นเก้านะเจ้า เก้าสามสิบเก้าสามก็เป็นสิบเจ็ดนะเจ้า ก็เป็นเสาเจ็ดเสาเจ็ดบวกห้า ก็เป็น สามสิบสองนะเจ้า เขาก็ได้เลขสองเขาบวกหกนะเจ้า สองบวกหกก็จะได้แปด เขาก็ใจตัวท้ายนะเจ้าเป็นเลขแปดต่อมาออกหกสองหกเจ้าเลขสองเข้ามานะเจ้า เขาจะใจลักหมื่นหนึ่งครั้งนะเจ้าเหมือนเดิมนะเจ้าสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งห้าคงที่นะเจ้า เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะเจ้าเก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามนะเจ้า สิบสามบวกแปดก็เป็นสิบเอ็ดนะเจ้า สิบเอ็ดบวกแปด ก็เป็น สิบเก้า สิบเก้าบวกห้าก็เป็นสามสิบสี่นะเจ้า ตัวแรกเขาได้เลขสี่สี่เขามาบวกหก ก็ได้ศูนย์นะเจ้า ต่อมาออกสี่แปดหนึ่งเจ้า เลขสี่เข้ามา ต่อมาเขาก็จะใจลักหมื่นเหมือนเดิมนะเจ้าหนึ่งครั้งลักสิบล่างสองครั้งลักหน่วยล่างสองครั้งห้าคงที่นะเจ้า ศูนย์บวกเก้าก็เป็นเก้านะเจ้าเก้าบวกเก้าก็เป็น สิบแปดนะเจ้า สิบแปดบวกศูนย์เป็นสิบแปดสิบแปดบวกห้าเป็นสิบสามนะเจ้า สิบสามเขาได้เลขสามสามเขาเดินบวกหกนะเจ้า ก็เป็น เก้านะเจ้า ได้สิบเก้านะเจ้า ก็ต่อมาออก ห้าเก้าแปด เลขเก้าก็เข้ามานะเจ้า เขาใจลักหมื่นหนึ่งครั้งสิบล่างสองครั้งนะเจ้า หน่วยล่างสองครั้งห้าห้าคงที่นะเจ้า แปด บวกสองก็เป็นสิบนะเจ้าสิบเจ็ดบวกกันสองครั้งเป็นสี่นะเจ้า สิเป็นสิบสี่นะเจ้าสิบสี่บวกห้าคงที่ก็เป็นสิบเก้านะเจ้าได้เก้า เขาบวกหกก็เป็นห้านะเจ้าต่อมาออก หกเก้าศูนย์เลขเก้าเข้ามานะเจ้า ต่อมาเขาก็จะใจลักหมื่นหนึ่งครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งห้าคงที่นะเจ้าศูนย์บวกหกก็เป็นศูนย์นะเจ้าศูนย์บวกหกเอ่อหกบวกหกก็เป็นสิบสองสิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสองสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดนะเจ้า ได้เลขเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสามนะเจ้าได้สามนะเจ้า ต่อมาออกห้าเก้าสามเลขสามเข้ามานะเจ้า ลักหมื่นหนึ่งครั้งลักสิบล่างสองครั้งลักหน่วยล่างสองครั้งห้าคงที่นะเจ้าสามบวกสี่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามสิบสามบวกสองเป็น สิบห้าสิบห้าบวกห้าก็เป็นสาม ก็ได้เลขศูนย์ศูนย์บวกหกก็ได้หกนะเจ้าเดี๋ยวเรามารอผลต่อนะเจ้าว่างวดของวันที่สิบหกมิถุนาจะมีศูนย์กับหก มาอยู่บนให้เขาได้หันอยู่ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวเราไปต่อต่อกันเป็นสูตรที่สองเลยนะเจ้า สูตรที่สองเขาก็จะใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วย หนึ่งครั้งนะเจ้า หนึ่งบวกห้าก็เป็นหกนะเจ้า หกเขาบวกห้านะเจ้า ก็เป็นสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งนะเจ้าเขาก็ใช้เฉพาะเลขหนึ่งนะเจ้า ต่อมาออกหกศูนย์สามนะเจ้า ต่อมาเขาก็จะใช้ อ่าหลักพันก็คือเลขสามนะเจ้าบวกหลักหน่วยเลขสามก็เป็นหกนะเจ้า หกเขามาบวกห้านะเจ้าก็ไปได้หนึ่งนะเจ้าต่อมาออกหกสองหกเลขหกเข้ามานะเจ้า หลักหลักพันเลขเจ็ด หลักหน่วยเลขหกนะเจ้าเจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามนะเจ้า ได้สามสามเขามาบวกห้าก็เป็นแปดนะเจ้าได้สิบแปดก็ได้เลขแปด ต่อมาก็ออก สี่แปดหนึ่งเลขแปดเข้ามาเจ้า ต่อมาเขาก็จะใช้หลักพันนะเจ้าหลักพันเลขสามบวกหลักหน่วยเลขหนึ่งนะเจ้าเป็นสี่ เขาบวก ห้าก็เป็นเก้านะเจ้า ต่อมาออกห้าเก้าแปดเลขเก้าเข้ามานะเจ้า เขาจะใช้หลักพันเหมือนเดิมนะเจ้าหลักพัน หนึ่งครั้งหลักหน่วย หนึ่งครั้งนะเจ้า สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะเจ้าได้หนึ่งหนึ่งบวกห้าก็เป็นหก ต่อมาออกหนึ่งหนึ่งหกเจ้า เลขหนึ่งก็เลขหกเข้ามาตั้งคู่เลยนะเจ้า ต่อมาเขาก็จะใช้หลักพันนะเจ้าหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะเจ้าศูนย์บวกหกเป็นหกนะเจ้าหกเขาบวกห้านะเจ้าก็เป็นสิบเอ็ด ก็ออก หกเก้าศูนย์นะเจ้าเลขหกเข้ามานะเจ้า ต่อมาเขาจะใช้หลักพันเหมือนเดิมนะเจ้าหลักพันหนึ่งข้างหลักหน่วยนะเจ้า ห้าบวกศูนย์เป็นห้านะเจ้าได้ห้านะเจ้าห้าเขาเดินหน้าไปห้าก็เป็นศูนย์นะเจ้า ต่อมางวดที่ผ่านมานี่นะจะออกห้า เก้าสาม เลข ห้าเข้ามาอยู่ที่หลักร้อยนะเจ้า แล้วงวด ที่จะใจวันที่อ่าสิบหกมิถุนายนนะเจ้า เขาก็จะใจศูนย์นะเจ้าหลักพันเลขศูนย์บวกสามก็ได้สามนะเจ้าสามเขาบวกห้านะเจ้าก็ได้แปดนะเจ้า เขามารอผลกันนะเจ้าว่างวดของวันที่ สิบหกมิถุนาจะมีเลขสาม จะมีเลข อ่าศูนย์กับหกแล้วก็สามกับแปด สี่ตัวนี้ตัวใดจะมาให้เขาได้หันกันเห็นอยู่ก่อนนะเจ้าเพราะสองศูนย์นี่ก็เดินมาตัวกันมาแล้วตั้งหมดเจ็ดงวดนะเจ้า ก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้แมวตัวนะ